ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับเตารีด A นะครับเนื้อนวะนะครับผม ซึ่งดูจากผิวเนี่ยโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับผมเนื้อจัดมากเลยนะครับ พิมพ์ทรงนะเอามาเริ่มพิมพ์ทรงก่อนนะครับนี่นะฮะ เตารีดก็เป็นทรง A นะครับทรง A นะครับผมทรง A นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับดวงตานะครับ ขีดหน้าผากปากจมูกนะครับก็ได้สัดส่วนนะครับตามพิมพ์นะครับผม ตามพิมพ์นะครับร่องจีวรนะครับมีความตื้นลึกหนาบางนะครับ บัวมีความเด้งเต่งตึงนะครับเท้านะครับข้อเท้านะครับสังกติต่างๆนะครับขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ ก็มีความสมบูรณ์นะครับอ่ะเรามาลองตีกล้องดูเพื่อมาดู นะครับ มาดูธรรมชาติในการหล่อพระนะครับผม ธรรมชาติในการหล่อนะครับ อันนี้ต้อง แยกระหว่าง นวะกับเนื้อโลหะผสมนะครับผม เนื้อนวะนะครับจะมีความเนียนละเอียดกว่านะครับแต่ก็ยังมีรอยแหยะรอยมะละ นะครับแต่จะน้อยกว่าเนื้อโลหะผสมนะครับเนี่ยถ้ามามองเห็นนะเห็นไหมครับ ตามขอบเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย มันไม่ใช่การถอดพิมพ์แน่นอนนะครับเพราะว่าถอดพิมพ์ทำไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ย รอยไหม้รอยแหยะเนี่ยครับ นี่นะฮะนี่ขี้เบ้านะครับรอยขี้เบ้านะครับ นี่มาดูรอยตะไบนะครับซึ่งจะเป็น บ่งบอกว่าธรรมชาติการหล่อหลงเหลืออยู่ไหมนะครับนี่นะครับก็เป็นรอยตะไบนะฮะตะไบตัดช่อออกไปนะครับ นะครับด้านหลังนะครับนวะเนี่ยเขาจะเรียบอยู่แล้วนะครับ เรียบนะครับก็ตะไบแต่งนิดหน่อยนะครับนวะจะแต่งเรียบร้อยกับทุกองค์นะครับผม นะครับเพื่อนๆก็ดูธรรมชาติแล้วกันดูธรรมชาตินะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าตกอยู่ในมือเซียนนะครับ ยังไงก็แท้แน่นอนนะครับผม แต่ตกอยู่ในมือชาวบ้านอย่างเราอันนี้ก็ต้อง พิจารณากัน นานพอสมควรนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตนะครับจุดที่ผมอยากให้ดูนะครับตามจุดที่เป็นรอยลึกลงไปเนี่ยนะครับ มันจะมีดินเบ้านะครับมันจะมีดินเบ้านะครับพยายามดูสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับเนี่ยแหละครับที่จะเป็นจุดบอกว่า พระ ฉีดหรือว่าเป็นพระหล่อเบ้านะครับเนี่ยรายละเอียดพวกนี้นะครับนี่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ โอเค ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือใครคิดยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผม ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับผมเพื่อเป็นวิจารณญาณในการสะสมพระของผมต่อไปนะครับผม ก็องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับผม หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ เตารีดเอเนื้อนวะนะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยครับ ขอบคุณครับ